เดี๋ยวจะพามากินร้านกะเพราที่ขายตอนกลางคืนนะครับ รสชาติค่อนข้างถึงพริกถึงขิงเลย เพราะว่าเขาสั่งมาจากพริกหัวเรือเท่านั้นนะครับ เป็นสูตรเฉพาะเลย พิกัดอยู่บริเวณแยกโรงเรียนสามัคคีนะครับเลี้ยวขึ้นมาทางโรงเรียนนารีนุกูลก็จะเจอเลย
เอาเรียวๆเอาเรียวๆ
เผ็ดน้อยนะ
ใส่แต่เวลาเนี่ยนั่นเนี่ย
อ่าคิดเองค่ะ หนู
เป็นอัจฉริยะทางด้าน
ตวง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 แล้วก็ชิมชิมชิมเอาแบบรสชาติที่แบบเรา
อัจฉริยะทางด้านทำอาหารเนี่ย
เราชอบ หนูเป็นคนไม่ทำอาหารไม่เป็นนะ
คนที่ทำเป็นคือบักนั้นหมู
ใช่ โดนบังคับด้วยความจำเป็นพริกต้องเป็นพริกบ้านหัวเรือเท่านั้น มันจะเผ็ดมาก
อืม
ร้านหน้าลาบ กะเพราเนื้อลาย โอ้เน้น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 มาเรามาลองกันดูกัน ดูนะเนื้อ ดูชิ้น
ไง
มาลองชิม อืม เนื้อนุ่มละลายในปากอร่อยมาก ที่สำคัญรสจัดรสเด็ด อร่อย very good
จัดมาก
จัดจริงๆ กะเพราเนื้อลาย